แล้วก็คือหนึ่งสินค้าตัวนี้ครับ
ครับ ครับ
Gillette London Bridge สีส้ม
สีส้มอ๋อจำง่ายๆคือสีส้มนะครับ
จากอเมริกาจำง่ายๆเลยครับ
ครับ
คุณภาพอันดับหนึ่ง
คุณภาพดีมากเลยเพราะว่าวัสดุที่เขาทำอ่ะ
ครับ
ใช้วัสดุที่เคลือบอย่างดีเลยนะครับผม
เขาเรียกเขาเรียกว่าเคลือบมาแล้วไม่มีการขึ้นสนิมไม่มี
ครับ
อ่าไอ้ส่วนที่จะ
แล้วราคาร้อยใบนะครับร้อยใบ
ราคานี่คือ หนึ่งร้อยใบ
ร้อยสามสิบบาทถึงร้อยห้าสิบบาทไม่แพงนะครับผมไม่แพงอย่างที่คิดนะครับครับอาจารย์อ้อนกันงานและสวัสดีครับนายแบบเป็นทรงอะไรนะเอาทรงอะไร
ไม่แพงครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รองทรงสูงครับ
ลองทรงสูงข้างหน้า
ลองสูงสูง
ข้างหน้าเอาออกนิดเดียวครับ
ออกนิดเดียวโอเคอาจารย์อ้อนทำไงลองทรงสูง
ลองนิดเดียว นี่แหละครับลองสูงสูงกับเบอร์หนึ่งลองไว้นี่ครับ
ครับผมจะไม่ตัดเลยนะ
ไม่ตัดไม่ต่อ
ผมจะไม่ตัดเลยนะเอาให้จบเลยนะ
ดูนะครับ
ดูความเร็วของอาจารย์อ้อนดูผมจะเทียบเวลาดู
ลองสูงสูงนะครับ
ครับไม่มีการตัดอุปกรณ์เขาวางนั่นเลยนะ
วางมือแบบนิ่มๆเลยครับวางไม่ต้องสัมภาษณ์เลย
ครับ ครับต้องสูงสูงให้เลยนะต้องสัมภาษณ์นะครับดูเลยครับ ดูชัดๆใบหูด้านบนนะครับ
ครับขอบขอบ
เดี๋ยวผมพูดเองใบหูด้านบนใส่เลยอาจารย์อ้อนตามที่อาจารย์อ้อนถนัด
ขอบ อืม
อยากวัดเรื่องเวลาครับ
อืมทำดูได้แป๊บเดียว
วัดเรื่องเวลา
ลองทรงสูงเบอร์หนึ่ง
ไม่ต้องสั่นนะทำเรื่อยๆอาจารย์อ้อนอ่าไม่มีสั่นไม่ต้องสั่นแล้วก็
ไม่มีล่ำไม่มีเรื่อยเลย มันก็ไปตามจังหวะของมัน
สเต็ปพวกอะไรก็วางไว้เลยนะครับ
ครับเห็นไหมครับเสร็จแล้วนี่รอบหัวแล้ว
อ่านี่รอบหัวแล้วนะครับทำไงต่อทีนี้
ก็
บนออกนิดนึงอะไรเงี้ย
บนออกนิดนึงก็เปลี่ยน ศูนย์จุดหนึ่ง
ศูนย์จุดหนึ่งนะครับ
ศูนย์จุดหนึ่ง มาเก็บไอ้นี่นะ
ศูนย์จุดหนึ่งมาเก็บด้านบนนะครับ
เก็บขอบนี่
เก็บขอบแค่นั้นเองใช่ไหมอืม
แค่นี้เองเห็นไหมครับแล้วก็เอาตัวกึบมา
ตัวกึบนะครับ
ดู
อ่าตัวกึบมาโชว์
ครับ
เสียเวลาตรงหมุนนี่แหละครับ
มันเสียเวลานิดเดียวไม่เป็นไรครับ
ไม่ว่ากันนะ เรื่องการหมุนเนี่ยเอาให้จบเลยนะอาจารย์อ้อนแล้วมีการกันให้ดูด้วย
ครับ ครับกันให้ดูด้วยครับ
กันให้ดูด้วยนะครับเอาจนจบกระบวนการของอาจารย์อ้อน
ครับ
ผมจะไม่ตัดเลยนะครับไม่มีการกดตัดเลยคุณดูได้เลยครับ
ครับไม่ตัดเลย ครับ
เราจะสรุปให้เลย
ธรรมดากันเป็นธรรมดา
ครับ
ตรงหูนี่ก็ธรรมดา
กันธรรมดาตามแนวเดิมนะครับแนวเดิม
ตามแนวเดิมครับ
ครับ
นี่ลองสูงสูงเบอร์หนึ่ง
ครับ
ครับแล้วก็ใบมีดโกนครับ
อ่าใบมีดโกนมาโชว์หน่อยครับนิดหนึ่งโชว์พอเลยโชว์ไม่ต้องพูดอะไรมากเดี๋ยวผมพูดเอง
โชว์หน่อยนิดนึง โชว์พอเลยครับ
Gillette London Bridge กล่องสีส้มนะครับโอเคจัดไปเลยครับอาจารย์ครับ
ครับยินเล็ด
จะคมมากเลยนะครับผมนี่
คมดิคมดิดูสิ
ตามนี้เลยครับไม่มีการพูดมาก จัดไปเลยตามที่อาจารย์อ้อนเห็นสมควร
ครับ
เดี๋ยวผมจะพูดเอง ครับก็เลาะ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 มาจะยากตรงจอนแล้วก็ตรงนี้นิดนึงเนี่ย
มา ดูจอนะตรงนี้นิดนึงแล้วก็มาดู
แล้วก็ไล่ขนให้ละเอียด
แล้วมาดูข้างหลัง
ครับไล่ขนให้ละเอียด
เหลี่ยม เราก็ทำตามที่เราต้องการเนี่ย
ครับ เราต้องสวยด้วยนะอาจารย์อ้อนตรวจสอบให้ด้วยนะต้องตรวจสอบให้ด้วยแล้วก็รีวิวให้ด้วยนะครับ
สวยดิต้องสวยดิต้องสวยดิต้องตรวจสอบให้ด้วย ครับตรวจสอบให้ดูจนหลายกี่รอบแหละตรงไหนไม่ดีก็ติชมได้ครับ
ครับ ครับตรวจสอบให้ดูด้วยไม่ใช่ว่าตัดเร็วแล้วไม่สวยไม่อะไรไม่ได้
ถ้าเห็นตรงไหนไม่ดีก็ตำหนิ ต้องดูต้องดูรีวิวให้ด้วยต้อง
ต้องดูรีวิวด้วย
แชร์ให้ด้วยตรงไหนไม่ดี
ได้กี่นาทีก็ว่ากันตามนั้นเลยว่ากันตามของจริงเลย
ครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าไอ้นี้เนี่ย
อืม
เวลาจะจะแต่งพวกจอนพวกอะไรดูนะครับ
แต่งจรใช่ไหมครับผม
อืมตึกขึ้นนิดนึง
อ่าแต่งจรนะครับ
อืม อย่างตึกรอยกึดๆอย่างนี้เราก็กึดขึ้นนิดนึง
ครับ อ่ากึบขึ้นอย่างนี้นะอาจารย์อ้อนอ่าเดี๋ยวผมช่วยจับ
อืม
สี่นาที เข้าสี่นาทีแล้ว สุดยอดไหมสี่นาที
นี่ดูฝั่งนี้นะครับ
อ่าดูฝั่งนี้นะครับดูฝั่งนี้
จอนนี่ก็ขึ้นนิดนึง
ครับ
เพื่อที่จะให้เป็นรองธงสวยๆหน่อย
อืม
นี่ทีนี้เขาเขาเขาบอกว่าเอาข้างหน้าออกนิดนึงดูนะครับปล่อยปล่อยปล่อย
มันช่วยได้เนาะ อ่าหน้านิดนึงหน้านิดนึง
ข้างหน้าออกนิดนึงสวมเบอร์สาม
ไม่ตัดนะครับสวมเบอร์สามไปเลยครับอ่าจัดยังไงเบอร์สามโอ้ก็ต้อง
สวมเบอร์สามแล้วก็ลากไปเลย นี่ดูนะครับข้างหน้าข้างบนออกนิดนึง
อ่า
สวมเบอร์สาม เห็นไหมครับ เพราะว่ามันเป็นผม skinhead เบอร์สามเบอร์สี่อยู่
ครับ
เรามาตัดเป็นรองทรงเฉยๆนี่เห็นไหมครับ
ครับ
นี่ก็พุ่งขึ้นไปเก็บขอบ
เก็บขอบนะอันนี้คือตกแต่งละการตกแต่ง
เก็บขอบ เก็บขอบ เก็บขอบดูนะครับ
อาจารย์นอนตกแต่งมาเลยแล้วก็รีวิวให้หน่อย
อ่าตกแต่งนะครับนี่ดูนะครับนี่
รีวิวให้หน่อย
รีวิวให้ดู เห็นไหมครับเสร็จแล้วครับ
นะครับ อ่า มันเสียเวลาเรื่องสายอะครับผม
ครับสายมัน
ผมไม่ปิดนะไม่มีการกดปิดเลย
ไม่ปิดไม่ต้องปิดครับ
เรื่องสายมันจะ นั่นไป สายไฟครับ
รู้มันจะทำยังไง
โอ้สายไฟพันเข้าไป ใช้นั้นเลยครับใช้ไอ้ที่ไร้สายครับ
ได้สายครับ
ครับมันเป็นยังไง
เสร็จแล้วครับเนี่ย
ทรงนี้
ลองทรง สูง เบอร์หนึ่ง
อ่าเบอร์หนึ่งลองสูงสูงเบอร์หนึ่งใช่ไหม
เสร็จ ครับลองทรงสูงเบอร์หนึ่ง
อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ครับเสร็จแล้วครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์นนท์กันงานแล้วขอบคุณมากครับได้แบบครับ
สวัสดีครับ